เฮ้ยโอ้โห
70
อะไร
ขายไหมรอไหม
ปล้นไหมล่ะปล้นไหมล่ะ
รอไม่ได้รอ
ว่าเราไปเอายาขายด้วยเต้
เออไปเอายา
เชื่อพี่ดิ เอายามาขายเลยแลนฟ้าเนี่ย เราสี่คนถ้ามันจะปล้นเราให้มันไปเฮีย10 ขวดอ่ะ
ผมไม่มีเกาะเพน
เออเฮียมันไม่มา
แต่ก็ไหวถูกพี่ก็ยิงกดไปแล้วกัน
กูก็มีอย่างละขวดเนี่ย ขายแม่งเลยเราสดอยู่แล้วไอ้เฮีย
ใส่จี
โบเราควรเกิดไปแพ้ก็คืออันเบียวะ
ไอ้กูกำลังจะขายจุด10นะเว้ยเผื่อใครวนอยู่ในเมือง
ขายจุด10แล้วพี่
ว่าใครจุด10บอก เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ถ้ากูตายปลดรู้ไว้กูอยู่จุด10
หายแล้ว
ไม่ทันว่ะเนี่ย
ขายไปแล้ว
ได้ไหมเนี่ย
เน่
เฮ้ยโทษครับ
ขอโทษครับ
ใครวะใครวะใครวะ
ขอโทษครับ
แก๊งอะไรรู้เพื่อน
อาร์เอ็ก
ไอเอ็กอะ
ซาเวียซาเวีย
10 เซตเหรอ
โดนโดแคปนะครับโดนโดแคป
เฮ้ยโจนจกแคป โอเคโอเคโดนเบ้าโดนบอกพี่อยู่ไกลมาก
ไม่โดนไม่โดนพี่ไม่โดนแต่เหมือนดูไว้จะกระทืบอยู่
โอเคโอเค
เฮ้ยอุ้มโจรดิ
ไม่เกี่ยวเราเลยพี่
ไม่เราไปเล่าให้มันอุ้มดิ เฮ้ย
เฮ้ยซิกนี่
ไอ้ซิกโดนนั่นน่ะ
พี่จะบอกดิ
เดี๋ยวช่วยได้พี่ไม่เกี่ยวโจรได้หมด
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยจกแคปเหรอจกแคป
จกแคปจกแคป
จก
โอเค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 
กำลังไปกำลังไป
ไปครับลังไปลังไป
ตาโนเหรอ
แล้วเราไม่ได้โดน
จบแคปพี่ไหนๆก็มาละ
แต่น้องเราโดนไปแล้ว
รถอะไรพี่
ไม่ทันแล้วรถ X E X 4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 
พี่ซิกทำงานใหม่อยู่กับพี่เรา
ใหม่
E X 4 E X นั่ง4
E X E X ใหม่อ่ะ
แล้วแคทบอกเพื่อนเราด้วย
ขอบคุณพลอยน้อยครับ
พี่ซิกทำงานใหม่กับเพื่อนเราอยู่นะ
เพื่อนเราไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเราอยู่ข้างบนปะเดี๋ยวผมวิ่งไปดูก่อน
ใครโดนอ่ะเห็นมันวิ่งขึ้นบันไดไปอ่ะ
พี่ซิกโดน
เฮียซิกไปแล้วพี่ไปแล้ว
แล้วจังหวะเราเปิดเขานะแต่เราตะโกนบอกเขาว่าจอแคมเฉยๆครับ
เอ็กสีอะไรพี่ยังเห็นปะ
ชมพูชมพูหน่อยมะเหมือนจะแบบ
ชมพูชมพูหน่อย
EX 2คือโจรใช่ไหม
ก็แวะมาสักหน่อย
กับ EX พอดีนั่งสี่ด้วยแต่ไม่ใช่
ไม่ตอนแรกเห็นโดนกระทืบอยู่
แป๊บนึงพี่ขอเช็คข้างบนก่อน
เฮ้ยพี่ว่าไม่ใช่ข้างบนไม่น่ามีถ้าสมมติไอ้คันเนี้ยไอ้ซิกมันขับมอไซค์ chopper ไอ้ซิกขับ chopper
มีโจรมีโจร
X EX น่าจะโจร
ตอนแรกพี่สิงห์ทำงานใหม่อยู่ โดนโจรครับโดนโจรครับหมอ
เคลียร์แล้วใช่ไหมอันนี้เคลียร์แล้วใช่ไหม
ใส่เกาะอะไร
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วโจร
ดูไม่ทันใส่เกาะอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ใส่เกาะร้านค้าพี่สีเงิน
เกาะนะ
ผมมอง
เกาะร้านค้าเกาะปกติเลยสีเงิน
ผมน่าจะมองผิดเป็นเกาะ
โลโก้อะ
โอ้ยโทษไอ้หลานเลย
นะครับ
ยางแตกสอง
ผมน่าจะมองผิดเป็นเกาะดูไว้แหละ
เราเปิดเขาก่อนนะแล้วเราก็ตะโกนไม่เกี่ยวครับไม่ใช่เพื่อนผม
ใครตะโกนกูบอกให้ช่วยสัตว์
อ๋อพี่บอกให้ช่วยเหรอแต่เมื่อกี้พี่บอกว่าปล่อยอะ
ไม่เกี่ยวกัน ใครบอกปล่อยกูบอกปล่อยไอ้เหี้ยแล้วหมายถึงว่า
ไม่ผมเราจะช่วยเลย
เออผมกำลังจะวิ่งไปเลย
คือมันออกไปแล้วมันไม่ทันแล้วเต้เราล้มสี่เหี้ย เต้ไม่ซ่อมรถปะ
โหช่างก็ได้
มึงใช้กล่องเธอ
ที่เราเก็บยาไปเนี่ยไม่น่าโดนหรอกมั้งตีเรา
เหี้ยไปทำงานข่าวไม่มีโจรอยู่วะ
เอาหมดอ่ะพี่โจรอ่ะ
เดี๋ยวทำตีกูล้มก็เอาไปแค่นั้นน่ะ10 ขวด
ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะแบบเหรียญละ 40,000 50,000 อะไรอย่างงี้ 40,000 50,000 นี่ก็คุ้มแล้วเพราะว่า7.75 ล้านขาย เกือบหมดก็แบบ 300-400 500M แม่งเสือกมีคนโพสต์รับ100,000 120,000มั้งตอนนั้นก่อนเข้ามา แล้วมันก็มีคนขายนิดเดียว แม่งก็เลยแบบโพสต์ขึ้นมาเลย
User entered your channel.
skin สวยไหมครับ เฉยๆครับ แต่ปืนใช้ได้อยู่ skin พี่ว่าเฉยๆแต่ปืนใช้ได้อยู่อุ้ยเฮียดันของสภาขึ้นไปเลยสัตว์
แน่ แน่ ยิงแอดอีกแล้ว
สภารถมีคนรับส่งอะไรไม่รู้อ่ะกูกดปืนขึ้นไปเลยอ่ะ
กดให้กดให้ โก้สีฟ้า เหี้ยเต้ง่ายสุดเลยสัตว์
black market อ่ะ เอาป่ะเราเล่นปะ
เล่นได้
ต้องใจกินไม้มี
แต่ตอนนี้มันตีสี่ไงเนี่ยมันจะแยกกันหรือเปล่า
แต่สี่ก็พอ
ได้สี่ก็พอ
แลกเหรียญที่แพ้ตรงไหนแลกที่โบสถ์ไง
ครบห้าเจ้าอ่ะเป็น
ใช่ไม่ต้องครบห้าพี่ black market
เดี๋ยวพอแล้วเลิกขายแล้ว เลิกขายแล้ว
เอ้ยเหรียญให้เป็นพวกมึงแลกหมดยังวะ
ยัง
จังครับพี่
กูไปแลกอะไรวะเหล็กหรือพวกเหล็กมาดีกว่าเนาะเหล็กหมดวะ
เหล็กเรามีพี่เหล็กเรามีเกือบ2,000 กล่อง
พี่สีอะไรวะลืมดู สีเหลืองอีกแล้ว
เอาที่ผมได้พี่
ก็คนจะไม่สนใจเพราะราคาสูงก็ช่างมัน
มันทำเต็มริมได้เท่าไหร่วะงานเนี้ย
รวยอยู่นะพี่งานเนี้ย
200,000
ถ่ายเต้ต้องถ่ายเต้
น่าจะ200,000พี่
ผมว่างานมันชิลเว้ยพี่แบบ
เป็นไรอะ
ชิลอะ
ไอ้เต้ตอนที่มึงทำมึงก็จีบ
เต้แวะตู้หมุนเลย
ต้องทำอะไรนะ
อะไรบ้าง
ตอนที่มึงทำงานพวกเนี้ยมึงก็จีบอยู่ด้วยปะ
ไม่จีบผมมีแฟนแล้วผมจะจีบหญิงทำไมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอเป็นอะไรวะตรงเนี้ย บ้านมันบั๊กอะไรไม่รู้อะ
ที่แฟนมึงเคยเจอในนี้หรือว่าไง
เจอเซิร์ฟโรงเรียนพี่
อุ้ยแบบด่าอารมณ์แบบด่ากันพ่อด่าพ่อล่อแม่กันแล้วก็
ไม่ก็ไม่ใช่โฟกิงดิ
ไอสัตว์เอ้ย ฮะ ไม่กูว่ามันน่าเป็น feel แบบนี้เว้ยไอ้บัง
ยังไงวะเพื่อน
พ่อมึงตายแม่มึงตายเย็ดพ่อเย็ดแม่อะไรอย่างเงี้ยไอ้เต้บอกว่าอยากกูเย็ดมึงปะล่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วโรงเรียนเขาจะอย่างงี้แหละ
ไม่ใช่
แล้วมัน spark เหรอแล้วมัน spark
เออแล้วก็ลำบากเลย
ตอนนั้นผมโพสต์ขายของมาแล้วเขาเป็นนายกใช่ไหมเขาลงมาผมก็เซลเล่นๆว่าเปลี่ยนสีผมตามใครหรอเปลี่ยนตามเขาหรือเปล่า เขาแซวกลับมาเปลี่ยนตามเธอนั่นแหละ
เฮ้ย ตอบไปเลยพี่หลุดขาละพอละ
ผมว่า EX อ่ะ ขายเอาเงินไปซื้อน่าจะง่ายกว่าแลกนะเว้ยพี่
ได้
ก็พอไปเรื่อยไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอา EX ของ MS มาเดี๋ยวทั้งสี่ ให้เปิดใช้
ของดีกรุ๊ปใหญ่ เก็บของได้ด้วย
น้องๆในแก๊ง
ของอะไรนะพี่
EX 4 EX 2 EX 2ของ MS ของ MS
ไม่พี่เอา EX มาเสร็จพี่เอา GPL ให้เขาชุดดิยึด
อุ้ยเมื่อกี้ให้ไป2ชุดแล้วนะ
ไม่กันนี่ไงนั่นนี่ไง
อ๋อโอเคแป๊บ
อันนี้คือยัดเยียดอะแบบยัดใส่มือเลยอะ
แป๊บนึงโทรก่อน
มิจฉาชีพไปชัดคันเรา
ไอ้เชี่ยนี่
ถูก
พี่ดำ
พอแล้วนะน้องคือถ้าจะขออีกนี่พี่ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เออ12อยากได้12ใบขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ใบละแสนเนี่ยซื้อในทวิตก็ได้ไปเล่เนี่ยเยอะแยะในทวิตอ่ะ
ไม่เอาซื้อพี่เอาซื้อพี่อ่ะ
เอาใบละแสน
หมื่น
อะไรนะ
90,000ได้ไหม
พี่
ฮัลโหลพี่ดำใบละแสนก็ได้ใบละแสนก็ได้เอา12ใบทีไหม
พี่ทำ โอเคโอเคแลนขาวแลนขาว
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวว่างแล้วไปเอาพี่เดี๋ยวเราว่างผมว่างแล้วไปเอาแล้วเคสแป๊บนึง
สัตว์